สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เราก็มาเจอกันในบทที่สามนะครับ ในบทที่สามเนี่ยเราก็จะว่ากันถึงเรื่องของงานนะครับ ความร้อน แล้วก็กฎข้อที่หนึ่งทางเทอร์โมไดนามิกนะครับ ตอนต้นก็คงจะเป็นเรื่องของงานนะครับ ตอนที่สองเป็นเรื่องของความร้อน แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะแนะนำให้รู้จักกฎข้อที่หนึ่งทางเทอร์โมไดนามิกกันนะครับ เดี๋ยวเรามา พูดกันถึงเรื่องของงานกันก่อนเป็นอันดับแรกเลยแล้วกันนะครับ นิยามของงานนะครับก็ดูได้ตามสมการ สามจุดสอง นะครับสำหรับปัญหาในหนึ่งมิติเนี่ยเราเขียนได้ว่า งานซึ่งเราใช้ตัวย่อเป็น work นะครับ W ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ integrate ของ F vector F นะครับ dot กับ vector dr นะครับ vector F ก็ในรูปก็คือตัวนี้นะครับ vector dr ก็คือ vector ตัวนี้ นะครับ เนื่องจากนักศึกษาเป็นนักศึกษาสาขาธุรกิจวิศวกรรมนะครับคณิตศาสตร์ก็อาจจะไม่ค่อยแม่นนักก็ไม่เป็นไรนะครับสูตรนี้เป็นสูตรตั้งต้นของงานอันนี้ก็อยากจะให้นักเรียนรู้ไว้เท่านั้นเองนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ เราพบว่าอย่างนี้ครับสำหรับกรณีของงานเนี่ยเราพบว่างานเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นกับเส้นทางเดินเป็นหลักนะครับงานเป็น path function นั่นเอง นะครับ คราวนี้ไอ้คำว่า path function นี่หมายความว่ายังไงนะครับเราลองดูสมมุติว่าผมมี ผมมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้นะฮะจุดสีดำตรงนี้นะครับแล้วก็จุดสุดท้ายของเราเนี่ยอยู่ที่จุดที่สองตรงนี้นะครับ เราจะพบว่ามีหลายวิธีมากเลยนะครับในการที่จะเคลื่อนที่จากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองนะครับในรูปบนกระดานเนี่ยก็จะเห็นว่ามีอยู่สามเส้นทางที่เขาเอามาโชว์ให้ดูนะครับมีเส้นทาง A เส้นทาง B แล้วก็เส้นทาง C นักเรียนก็จะเห็นว่าระยะทางเดินจาก จุดที่หนึ่งไปไปยังจุดที่สองของแต่ละเส้นทางเนี่ยมันมีความยาวของระยะทางไม่เท่ากัน นะครับ งานมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับก็แปลว่า งานที่ เราเลือกจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองโดยเส้นทาง A เนี่ยก็จะมีปริมาณของงานไม่เท่ากับงานที่เราเดินตามเส้นทาง B แล้วก็จะไม่เท่ากับงานที่เราเลือกเดินไปตามเส้นทาง C ด้วยเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับนี่คือความหมายของคำว่างานเป็นฟังก์ชันขึ้นกับเส้นทางความหมายคำนี้นะครับ หมายความว่าครับหมายความว่าปริมาณของงานจะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับวิธีการเดินทางจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สอง นะครับคราวนี้ปริมาณใดๆก็ตามที่เป็นฟังก์ชันขึ้นเกี่ยวกับเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกันด้วยก็คือปริมาณของคือขนาดมากน้อยของปริมาณนั้นเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับเส้นทางที่จะเลือกเดินไป นะครับอย่างนี้เราเรียกว่า path function นะครับก็งานเป็น path function นะครับเพราะฉะนั้น ปริมาณของงานจะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเส้นทางเดินจากจุดหนึ่งไปจุดสองนะครับแต่ละเส้นทางที่ต่างกันก็จะให้งานที่ต่างกันไปด้วยนะครับ อันนี้เรามาดูกรณีที่ใช้กับลูกสูบบ้างนะครับใช้กับลูกสูบบ้าง ในกรณีของนิยามงานในสมการ สามจุดสอง ที่พูดไปเมื่อสไลด์ที่แล้วเนี่ยมันใช้ยากครับเราก็ประยุกต์ใช้สำหรับกรณีของลูกสูบเลยนะครับ ในกรณีของลูกสูบเนี่ยเราก็พบว่า งานที่เกิดจากการขยายตัวของกระบอกสูบนะครับอันนี้เป็นงานจากการขยายตัวของกระบอกสูบนะครับจะมีค่าเท่ากับสมการ สามจุดหก ซึ่งงานก็จะมีค่าเท่ากับอินทิเกรตจากเส้นทางจุดหนึ่งไปยังจุดสองนะครับ ของปริมาณ P คูณกับ ดี วี นะครับตัว P คืออะไรครับ P คือความดัน นะครับ P คือความดัน V ก็คือ ดี วี นะครับ ดี วี ดี วี ก็คือปริมาตร เล็กๆนะครับ ส่วนจุดหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ยก็เป็นตัวแสดงให้เห็นว่างานนี้เนี่ยมันจะคำนวณไปตามเส้นทางจากเส้นจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สอง นะครับ ก็สมการ สามจุดหก เนี่ยจะเป็นสมการที่เราใช้ตั้งต้นในการหางานจากกระบอกสูบ โดยกระบวนการต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปนะครับอย่างไรก็ดีก็อยากให้นักเรียนจำไว้นะครับจำให้ติดตามไว้ก่อนนะครับ work จะมีค่าเท่ากับ integrate ของความดันคูณกับ ปริมาตรเล็กๆนะครับการ integrate นี้เริ่มจากจุดหนึ่งไปยังจุดสองนะครับนี่คือสมการพื้นฐานในการคำนวณงาน จากการขยายตัวของกระบอกสูบนะครับ เป็นงานจากการขยายตัวของกระบอกสูบนะครับคราวนี้การกำหนดเครื่องหมายของงานของงานนะครับเราก็ ถือว่าอย่างนี้ครับคือกรณีที่ลูกสูบขยายตัวนะครับ ถือว่าลูกสูบทำงาน งานนั้นก็จะมีค่าเป็นบวก นะครับถ้าลูกสูบมันหดตัวนะครับลูกสูบมันหดตัวก็คือลูกสูบมันเคลื่อนที่ลงนะครับถ้าขยายตัวก็เคลื่อนที่ดันขึ้น ถ้าลูกสูบมันหดตัวนะครับ จะถือว่าเราให้งานแก่ลูกสูบเพราะฉะนั้นงานที่คำนวณได้กรณีที่ลูกสูบหดตัวเนี่ยก็จะมีค่าเป็นลบ นะครับมันก็จะมีค่าเป็นลบ ก็อย่างที่เราได้คุยกันเมื่อตอนสักครู่นี้นะครับว่างานเนี่ยเป็น part function นะครับเป็นปริมาณที่ขึ้นอยู่กับเส้นทาง ดังนั้นกระบวนการต่างๆที่ทำให้เกิดงานเนี่ยก็จะทำให้งานแตกต่างกันไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูประเภท ต่างๆหรือว่ากระบวนการต่างๆของการเกิดงานในกระบอกสูบกันนะครับ กระบวนการแรกที่อยากจะแนะนำให้รู้จักก็คือกระบวนการความดันคงที่นะครับหรือว่า isobaric process ในกระบวนการนี้นะครับความดันที่เกิดขึ้นในลูกสูบเนี่ยก็จะคงที่ตลอด นะครับกระบวนการนี้ความดันจะคงที่ตลอดนะครับ อันนี้ถ้าเราจะสเก็ตรูปของกระบวนการนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะมี ลูกสูบนี้ก็จะมีมวล M กดอยู่ นะครับ ในสภาวะที่สองที่ ลูกสูบอาจจะขยายตัวหรือหดตัวก็ได้นะครับผมเขียนในตอนที่มันขยายตัวแล้วกันมันเคลื่อนที่ขึ้นมานิดนึงนะฮะ เนี่ยก็ยังคงมีมวล M อยู่ข้างบนนะครับ ความดันในกระบอกสูบที่ภาวะที่หนึ่งนะครับอันนี้คือสภาวะที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นสภาวะที่สอง ครับความดันในกระบอกสูบที่สภาวะที่หนึ่งกับสภาวะที่สองเนี่ยเท่ากันครับ พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง อย่างนี้เราเรียกว่ากระบวนการความดันคงที่นะครับ พอเราแทนค่าลงไปในสมการ สามจุดหก สมการนี้นะครับเราก็จะได้สูตรของงานกรณีความดันคงที่เนี่ยได้เป็นสมการนี้อันนี้นักเรียนจำเอาไว้ใช้งานเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมโน้ตไว้ข้างล่างนะครับเป็น สูตรของงาน จากการ ขยายตัวนะครับสูตรของงานจากการขยายตัว ของลูกสูบ นะครับในกระบวนการ ในกระบวนการความดันคงที่ ครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับกระบวนการความดันคงที่เนี่ย พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง นะครับก็คือความดันตอนเริ่มต้นกับความดันตอนสุดท้ายของลูกสูบเนี่ยมันเท่ากัน นะครับปริมาณงานก็จะมีค่าเท่ากับความดัน P คูณกับ วี สอง ลบ วี หนึ่ง วี สอง คืออะไรครับ วี สอง ก็คือ คือปริมาตร ที่สภาวะที่สอง นะครับสภาวะที่สองคือสภาวะนี้นะฮะสภาวะหลังส่วน วี หนึ่ง ก็คือ นะครับ วี หนึ่ง ก็คือปริมาตร ที่สภาวะแรก นะครับ เอาละครับสูตรง่ายๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันนะครับจะได้มีความเข้าใจดีขึ้น ตัวอย่าง สามจุดหนึ่ง นี่อยู่ในหน้า แปดสิบแปด นะครับนักเรียนต้องพลิกตามนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่ากระบอกสูบอันนึงบรรจุสารทำงานภายในไว้นะครับโดยสภาวะแรกมีปริมาตรหนึ่งลิตร นะครับต่อมาลูกสูบขยายตัวจนมีปริมาตร หนึ่งจุดห้า ลิตร ตลอดการขยายตัวนี้กระบอกสูบมีมวลกดทับจนทำให้เกิดความดันสองเมกะปาสคาลตลอดการขยายตัวนะครับให้หางานจากการขยายตัวนี้ วิธีทำเริ่มต้นเนี่ยเราก็สเก็ตภาพก่อนนะครับ ในสภาวะที่หนึ่งเนี่ย ก็เป็นรูปนี้นะครับ มีมวล M กระทำอยู่ ข้างบนนะครับ ก็ ในสภาวะที่หนึ่งเนี่ยเราเขียนเป็น พี หนึ่ง นะครับมีความดันเท่ากับ เท่ากับสอง เอ็ม พี เอ นะครับสองเมกะปาสคาล นะครับแล้วก็มีปริมาตรตอนแรก วี หนึ่ง ก็คือเท่ากับหนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม นะครับมันคือหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามลูกบาศก์เมตร เราก็เขียนไว้เลยนะครับอันนี้จะเป็นสภาวะที่หนึ่งผมเขียนหนึ่งไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ สภาวะที่สองก็คือรูปนี้นะครับเป็นอย่างนี้ ก็มีมวล M กระทำอยู่เหมือนเดิมนะครับ สภาวะที่สองเนี่ย พี หนึ่ง มีเอ่อโทษทีครับเป็น พี สอง นะครับ พี สอง เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สองเมกะปาสคาลเท่ากันเพราะว่าเขาบอกว่าทำให้เกิดความดัน สองเมกะปาสคาลตลอดการขยายตัวนะครับ แล้วก็ volume หรือปริมาตร วี สอง ของมันเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็คือ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ กำลัง ลบสามลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับ เขาให้หางานครับก็ไม่ยากนะครับงานหรือ work ของเราเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ P วี สอง ลบด้วย วี หนึ่ง นะครับเท่ากับ P วี สอง ลบด้วยลบด้วย วี หนึ่ง เพราะฉะนั้นแทนค่าแล้วครับความดันก็สองเมกะปาสคาลก็คือสองคูณด้วยสิบกำลังหกนะครับ คูณกับ วี สอง วี สอง ก็คือ หนึ่งจุดห้า คูณด้วยสิบกำลังลบสามนะครับ ลบกับ วี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือหนึ่งคูณด้วยสิบกำลังลบสาม นะครับกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับก็ได้คำตอบมาเท่ากับ หนึ่งพัน จูล นะครับตอบแล้วครับตอบนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราก็ตอบได้ครับว่าลูกสูบนี้เนี่ยมันเกิดงานขึ้นมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน จูลพอดีคราวนี้ ดูจากการคำนวณจะเห็นว่างานนี้เนี่ยมีเครื่องหมายเป็นบวกเห็นไหมครับมีเครื่องหมายเป็นบวกก็แสดงว่านะครับแสดงว่า กระบอกสูบเนี่ย ขยายตัวนะครับกระบอกสูบขยายตัว เมื่อมันขยายตัวมันก็ให้งานกับเรานะครับ เพราะมันขยายตัวให้งานกับเรามานะครับงานที่คำนวณได้จึงมีค่าเป็นบวก ครับจึงมีค่าเป็นบวกนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างที่ สามจุดสอง ตัวอย่าง สามจุดสอง เนี่ยเขาบอกว่ามีกระบอกสูบอันนึงมีพื้นที่หน้าตัด สิบ ตารางเซนติเมตรนะครับมีมวล หนึ่งร้อย กิโลกรัมกดทับไว้ที่ฝาสูบ หากในสภาวะเริ่มต้นลูกสูบมีปริมาตร สองร้อย ซีซีนะครับ และเมื่อลูกสูบขยายตัวโดยมีความดันคงที่จนมีปริมาตร ห้าร้อย ซีซีให้หางานนะครับเราก็เขียนรูปเหมือนเดิมครับ คือในการคำนวณต่อไปนี้เนี่ยอยากให้เขียนรูปไว้บ่อยๆนะครับจะได้จะได้ติดเป็นนิสัยนะครับนี่เป็นสภาวะที่หนึ่ง ความดันยังไม่รู้นะครับความดัน พี หนึ่ง เอาเขียนไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวปริมาตรเนี่ย V เรามีค่าเท่ากับ สองร้อย ซีซี นะครับซึ่ง สองร้อย ซีซี เนี่ย เรารู้แล้วมันก็คือสองร้อยคูณสิบกำลังลบหกนะครับสองร้อยคูณสิบกำลังหกลูกบาศก์เมตร นะครับ ต่อไปเป็นสภาวะที่สองบ้างนะครับสภาวะที่สองก็จะเราก็สเก็ตรูปนะครับ นี่เป็นสภาวะที่สองอ้าวทั้งภาวะหนึ่งภาวะสองนี่มี มีมวลกดทับอยู่นะครับมีมวลกดทับอยู่ เอาละครับภาวะที่สองเนี่ยก็มีความดัน พี สอง ซึ่งเรารู้ละ พี สอง เนี่ยเท่ากับ พี หนึ่ง นะครับ ส่วนปริมาตรนะครับปริมาตรเราให้เป็น วี สอง นะครับ วี สอง ก็จะมีค่าเท่ากับตามโจทย์บอกคือ ห้าร้อย ซีซี ก็คือ ห้าร้อยคูณสิบกำลังลบหกลูกบาศก์เมตรนั่นเอง นะครับ เอาละครับได้ข้อมูลมาแล้วนะครับก็วิธีทำเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาไม่ได้บอกความดันมาให้แต่ว่าเขาบอกพื้นที่หน้าตัดกับมวลมาให้นะครับ เราเคยมีความรู้ในบทที่หนึ่งครับจากสูตรของความดันนะครับความดัน P เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ F นะครับหารด้วย A นะครับในกรณีนี้เนี่ย มันคือมวลหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้น F ของเราก็คือ เอ็ม จี นะครับหารด้วยพื้นที่หน้าตัด A เอาละครับแทนค่านะครับ มวลของเราก็มีค่าหนึ่งร้อยกิโล G ก็ คูณกับ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับได้ G มาแล้วส่วนพื้นที่หน้าตัด A เนี่ยเขาบอกว่าสิบตารางเซนติเมตรนะครับแทนค่าลงไปก็จะกลายเป็นสิบคูณด้วย สิบคูณด้วยสิบกำลังลบสี่ เอ่อใครที่ยังแปลงหน่วยไม่คล่องเนี่ยก็ลองกลับไปแปลงดูนะครับเพราะว่า แปลงหน่วยไม่เป็นก็ ปลาชัยไปแล้วเกินครึ่งนะครับ F ลอยมาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามหัดแปลงหน่วยให้คล่องๆนะครับ เอาละครับตรงนี้กดเครื่องคิดเลขมานะครับเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณด้วยสิบกำลัง กำลังห้านะครับหน่วยเป็นปาสคาล ปาสคาลนี่ พี เอ เขียนตัวใหญ่ทั้งคู่นะครับคือเขียนเป็นตัวยกทั้งคู่นะครับไม่มีตัวห้อยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้เราพร้อมจะแทนค่าในสูตรแล้วนะครับ work หรืองานเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เท่ากับ P คูณกับ วี สอง ลบด้วย วี หนึ่ง นะครับ ครับเพราะฉะนั้นแทนค่าลงไปความดันเรารู้แล้วนะครับความดันมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณด้วยสิบกำลังห้านะครับ ส่วนปริมาตร วี สอง ก็รู้แล้วนะครับห้าร้อยคูณสิบกำลังลบหก นะครับลบด้วยปริมาตร วี หนึ่ง ก็คือ สองร้อย คูณด้วยสิบ สองร้อยคูณด้วยสิบกำลังลบหกนะครับ เอาละครับกดเครื่องคิดเลขครับ กดคิดเลขแล้วเราก็จะได้ work ออกมามีค่าเท่ากับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม จูล สองเก้าสี่สาม จูลนะครับอันนี้ก็ตอบแล้วนะครับ ก็วิธีสังเกตเหมือนเดิมครับเราพบว่า มันมีเครื่องหมายเป็นบวกถูกไหมฮะเป็นบวกก็แสดงว่า แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าลูกสูบขยายตัวให้งานออกมานะครับ ครับลูกสูบ ให้งานออกมานะครับให้งานออกมาถ้าลูกสูบให้งานเราให้เป็นบวกนะครับ ครับเอาละครับตัวอย่าง สามจุดสอง ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่าง สามจุดสาม กันอีกสักนิดนึงนะครับเป็นตัวอย่างที่มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ในตัวอย่าง สามจุดสาม นี้นะครับ ก็เขาบอกมีกระบอกสูบอันนึงบรรจุอากาศไว้ภายในนะครับกระบอกสูบนี้เขาบอกพื้นที่หน้าตัดมาให้สิบห้าตารางเซนนะครับมีมวลหนึ่งร้อยกิโล จากตัวอย่าง สามจุดสอง เนี่ยเราก็รู้แล้วสองข้อความนี้ก็คือบอกความดันมาให้นั่นเองนะครับ คราวนี้เขาบอกต่อว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยอากาศมีอุณหภูมิ ที หนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา C นะครับ ภายหลังให้ความร้อนจนกระบอกสูบขยายตัวด้วยความดันคงที่นะครับแสดงว่ารู้แล้วว่าเป็นการขยายตัวด้วยกระบวนการความดันคงที่นะครับ จนมีอุณหภูมิ สองร้อย องศา C อันนี้เป็น ที สอง นะครับ ให้หางานที่กระบอกสูบ ทำจากการขยายตัวนะครับหากในเริ่มต้นในตอนเริ่มต้นนี้เนี่ยกระบอกสูบมีปริมาตรหนึ่งลิตร เอาละครับก่อนจะทำการคำนวณก็เขียนรูปเหมือนเดิมนะครับภาวะที่หนึ่ง เป็นยังไงนะครับ เอาละครับมีมวล M กระทำนะครับภาวะที่หนึ่งก็จะมีอุณหภูมิ ที หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็จะมี ปริมาตร วี หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ หนึ่งลิตรซึ่งเรารู้ว่ามันก็คือหนึ่งคูณสิบกำลัง ลบสามลูกบาศก์เมตร นะครับ ความดันยังไม่บอกครับความดันเป็น พี หนึ่ง อยู่นะครับ ที่สภาวะที่สองนะครับสเก็ตรูปขึ้นมานะครับมวล M ที่สภาวะที่สองเนี่ย ที่สภาวะที่สองเนี่ยนะครับเราก็จะมี พี หนึ่ง นะครับเท่าอ่าโทษทีครับ พี สอง เนี่ยเท่ากับ พี หนึ่ง นะครับเรารู้อีกว่า ที สอง เนี่ยเท่ากับสองร้อย สองร้อยองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็รู้ว่า รู้แค่นี้ครับไม่รู้อย่างอื่นแล้วรู้แค่นี้เองนะครับ เราต้องทำการคำนวณนะครับ ก็นักเรียนจะเห็นว่า เราหาความดันได้ก่อนนะครับเราหาความดันทิ้งไว้เลยแล้วกันนะครับ นะครับก็ ความดัน P ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ F หารด้วย A นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี หารด้วยพื้นที่ A ผมแทนค่าเลยนะครับก็จะได้เป็นมวลหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับคูณกับพื้นที่ A ก็คือ อ่าคูณกับ G ก่อนครับ G คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ หารด้วยพื้นที่ A นะครับพื้นที่ A ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้าคูณด้วยสิบกำลังลบสี่ นะครับกดเครื่องคิดเลขแล้วเนี่ยเราก็จะได้ความดันออกมามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกห้าสี่ นะครับ ศูนย์จุดหกห้าสี่ คูณสิบกำลังหก นะครับคูณด้วยสิบกำลังหก หน่วยเป็นปาสคาลนะครับตอนนี้เราได้ เราได้พื้นที่ A มาแล้ว โทษครับเราได้ความดันความดัน P มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ความดัน P มาเรียบร้อยแล้วอันนี้ เรามีสูตรคือ work จะมีค่าเท่ากับ P คูณกับ วี สอง ลบด้วย วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง เนี่ยโจทย์บอกมาให้แล้วนะครับแต่ วี สอง เนี่ยโจทย์บอกโจทย์ไม่ได้บอกมาให้ คราวนี้เป็นปัญหาของเราทันทีครับเพราะเราต้องหา วี สอง ก่อนถ้าไม่งั้นคำนวณ work ไม่ได้นะครับมันก็มีทริคอยู่นิดนึงครับเราเราพบว่าอย่างนี้ครับเราพบว่า จากสมการกฎของก๊าซนะครับ จากกฎของก๊าซอุดมคตินะครับ นะครับเราว่าเรามีว่า พี วี เนี่ยมีค่าเท่ากับ เอ็ม อาร์ ที นักเรียนคงจำได้นะครับอยู่ในบทที่สอง เพราะฉะนั้นถ้าผมจัดรูปสมการใหม่เนี่ยผมก็จะได้มาว่า พี วี ส่วนด้วย T เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ M คูณกับ R ซึ่งในกรณีของโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นกระบอกสูบครับ มวลมันไม่หายไปไหนนะครับมวลของอากาศเนี่ยก็ยังอยู่ในกระบอกสูบตลอดเพราะฉะนั้นตัว M เนี่ยก็คงที่ นะครับคงที่เพราะอะไรเพราะว่ามวลมันไม่มวลมันไม่หายไปไหนนะครับยังอยู่ในกระบอกสูบอยู่ นะครับในสภาวะที่หนึ่งกับสภาวะที่สองเนี่ยมวลเท่ากันนะครับ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง เพราะฉะนั้นมวลคงที่ส่วนตัว R ตัวนี้ก็เป็นค่าคงที่อยู่แล้วนะครับของอากาศก็คงที่อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผลคูณของ เอ็ม อาร์ เนี่ยก็เท่ากับค่าคงที่ นะครับ ดังนั้นเราก็อาจจะพูดได้ว่า P คูณ V หารด้วย T เนี่ยเท่ากับค่าคงที่นะครับหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วนด้วย ที หนึ่ง นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ พี สอง คูณกับ วี สอง หารด้วย ที สอง นะครับถ้าเกิดมันมีสภาวะที่สามอีกก็จะกลายเป็น พี สาม คูณ วี สาม หารด้วย ที สาม ทั้งสามสภาวะนี้ให้ค่าคงที่เท่ากันหมดเลยก็คือเขียนเป็นค่าคงที่ค่าหนึ่ง นะครับคราวนี้เราสนใจดูเฉพาะแค่ แค่สองตอนแรกนี่นะครับแค่สองเทอมแรกนี้เท่านั้น นะครับคราวนี้เราพบว่าความดัน พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ครับนะครับเราพบว่า พี หนึ่ง มันเท่ากับ พี สอง นะครับ เพราะว่ามันเป็นกระบวนการความดันคงที่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเขียนสมการได้ใหม่นะครับได้เป็น วี หนึ่ง ส่วนด้วย ที หนึ่ง เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ วี สอง หารด้วยหารด้วย ที สอง นะครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็เห็นอนาคตและเราหา วี สอง ได้แล้วนะครับ วี สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ โทษนะครับลบสักนิดนึงนะครับ วี สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ที สอง ส่วนด้วย ที หนึ่ง คูณกับ วี หนึ่ง นะครับเวลาเราแทนค่า ที สอง กับ ที หนึ่ง เนี่ยเราแทนเป็นเคลวินนะครับอย่าอย่าให้ผิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใช้ ใช้หน่วยเคลวินนะครับเพราะฉะนั้น แทนค่าลงไปนะครับ ที สอง ก็จะมีค่าเท่ากับสองร้อยบวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า นะครับ ส่วน ที หนึ่ง เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับบวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า เหมือนกัน นะครับได้ตัวนี้นะครับส่วนปริมาตร วี หนึ่ง โจทย์บอกมาให้แล้วนะครับก็คือหนึ่งคูณด้วยสิบกำลังลบสาม นะครับกดเครื่องคิดเลขครับ วี สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ศูนย์สาม คูณด้วยสิบกำลังลบสามลูกบาศก์เมตร นะครับและได้ วี สอง มาแล้ว คราวนี้ก่อนจะไปต่อนะครับ ผมเป็นห่วงนักศึกษานิดๆเกี่ยวกับเรื่องการกดเครื่องคิดเลขนะครับ ใครที่ยังกดเครื่องคิดเลขไม่คล่องเนี่ยพยายาม พยายามกดบ่อยๆนะครับ มันมีสิทธิ์กดผิดได้นะครับ ลองกดบ่อยๆเนาะ เอาละครับ ต่อไปคำนวณ work นะครับ work มีค่าเท่ากับ P วี สอง ลบด้วย ลบด้วย วี หนึ่ง นะครับ ความดัน P เราคำนวณไว้แล้วตอนต้นนะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก ห้าสี่ คูณด้วย สิบกำลังหกนะครับ คูณด้วย สิบกำลังหก ส่วน วี สอง เนี่ยหาไว้แล้วนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุด สองศูนย์สาม คูณ สิบกำลัง คูณ สิบกำลัง ลบสามนะครับ แล้วก็ลบด้วย วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง คูณด้วย สิบกำลังลบสาม กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้ work ออกมาแล้วนะครับ work ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุด เจ็ดหกสอง จูล ตอบแล้วนะครับ ตอบ เหมือนเดิมครับ ผลการคำนวณเนี่ยมันให้ ค่างานออกมามีค่าเป็นบวกนะครับ ให้งานออกมามีค่าเป็นบวก เพราะฉะนั้นก็แปลว่า ลูกสูบ ขยายตัวนะครับ ลูกสูบขยายตัว ให้งานออกมา เอาละครับ ก็นักเรียนคงจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณ สูตรของของของงานก่อนนะครับ มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสูตรของงานแล้วนะครับ แล้วก็รู้แล้วว่าสูตรพื้นฐานของงานสำหรับกระบอกสูบเนี่ยคิดยังไง นะครับ แล้วก็ในตอนท้ายของคลิปนี้เนี่ยเราก็แนะนำการคำนวณงานที่เกิดขึ้นในกระบอกสูบในกรณีของกระบวนการความดันคงที่นะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางเส้นทางหนึ่งในการขยายตัวจากจุดหนึ่งไปยังจุดสองของกระบอกสูบนะครับ สูตรสำคัญก็คือ work นะครับ มีค่าเท่ากับ P คูณกับ วี สอง ลบ วี หนึ่ง นะครับ สูตรนี้จะใช้ได้เฉพาะสำหรับกรณีความดันคงที่เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นกรณีอื่น หรือว่าเป็นกระบวนการอื่นเนี่ย ก็ใช้สูตรนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องเรียนกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้นักศึกษาทำแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง หน้า เก้าสิบ ได้แล้วนะครับ ก็ลองทำดูหน่อยจะได้เกิดความชำนาญขึ้นนะครับ ใกล้สอบแล้วด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าไม่มีอะไรก็คลิปนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ